สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sontaya paluy เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเที่ยวงานตรุษจีนนะคะ อยู่ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังจ้า ส่วนใหญ่งานตรุษจีนนะคะ จะจัดขึ้นทุกปีเลยค่ะ ของอำเภอห้วยยอดนะคะ ซึ่งเราจะปิดถนนนะคะ ตั้งแต่ตลาดศรีสุภผลไปเลยนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในนะคะ นี่บรรยากาศคนเยอะแยะมากเลยนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยมีบรรยากาศแบบแสงสีเสียงนะคะ อลังการมาก เดี๋ยวพาเข้าไปดูค่ะ ปีนี้นะคะเป็นการกำหนดวันจ่ายนะคะ เป็นวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ บริเวณถนนเพชรเกษมนะคะ หน้าตลาดศรีสุภผลของทุกปีเลยค่ะ โดยจะมีกิจกรรมประกอบด้วยนะคะ การประกวดหนูน้อยชัยนิดนะคะ แล้วก็มีการแสดงบนเวทีด้วยค่ะ คือเอาจริงๆ ปีนี้เป็นงานใหญ่มากเลยนะคะ จะบอกว่ามีการเดินชุดแต่งกายวัฒนธรรมจีนนะคะ แล้วก็ขับร้องเพลงจีนนะคะ เชิดสิงโต กายกรรม แล้วก็รำไทเก๊กนะคะ ก็มีด้วยนะคะ ลีลาศ live dance นะคะ รวมถึงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลณศาลเจ้าตัวแปะกงนะคะ และภายในงานนะคะ ก็มีการขายนะคะ จำหน่ายผักผลไม้นะคะ ของเส้นไหว้เทศกาลตรุษจีนนะคะ เรามีการลุ้นไข่มังกรด้วยนะคะ สำหรับปีนี้คือเยอะแยะมากเลยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศด้านในนะคะ จะบอกว่าแบบจับจ่ายซื้อของเนี่ยไม่หมดเลย แล้วก็คนเนี่ยเยอะมาก มากที่สุดของทุกปีเลยก็ได้มั้ง งั้นเดี๋ยวพาไปเดินชมบรรยากาศค่ะ เดินไปสุดปลายทางนะคะ ก็จะเป็นการประกวดหนูน้อยชัยนิดนะคะ เป็นเวทีใหญ่อยู่ด้านหลังเลยค่ะ นี่เลยคือแบบผู้คนยังเยอะมากจริงๆเลยนะคะ นี่จะบอกว่าแบบเด็กๆนะคะ ก็ชอบกันใหญ่เลยนะคะ มีของเล่นแล้วก็มีแบบลูกโป่งอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ของนี่เยอะจริงๆเลยนะคะ คือไม่ต้องไปที่ไหนเลยช็อปที่นี่ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันไหว้นะคะ ก็ครบทีเดียวจบที่นี่เลยค่ะ เป็นประเพณีของอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นะคะ ลูกชิ้นหมูย่างรสเลิศถิ่นกำเนิดยางพารานะคะ ของจังหวัดตรังนะคะ นี่ นี่นะคะ เป็นเจ้าดังของห้วยยอดนะคะ อ่า แล้วก็นี่นะคะ ขนมเข่งนะคะ แล้วก็มีแบบพวกธูปเทียนโคมต่างๆนะคะ ที่พาไปไหว้ในวันตรุษจีนเนาะ นี่ค่ะ เป็นภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เรานำมาฝากกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟัง คลิปยังต่ออีกยาวเลยนะคะ แต่ว่าขอขอหยุดการพูดเพียงแค่นี้เพื่อให้ทุกคนได้ดูคลิปดีๆนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ
比赛。สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรพัรดายุตเวชชื่อเล่นชื่อน้องซินนี่ หนูกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนทาดานุสรณ์หนูเป็นเด็กนักเรียน 新年快乐！我叫ณัฐธิดาสว่างวงศ์我的名叫มะปราง สื่ออีชี 社区小学习บ้านวังหลาม สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาสว่างวงศ์ชื่อเล่นน้องมะปราง อายุ สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านวังหลาม ร้านมโนราส่งเข้าประกวดค่ะ